สวัสดีค่ะ ยอดขวัญมั่นหมาย พนักงานวิเคราะห์งานสินเชื่อ 8 สำนักพิธีการสินเชื่อและหลักประกัน สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจกันในเรื่องของการจัดทำนิติกรรม แล้วก็เอกสารประกอบที่เกี่ยวข้อง และประเด็นต่างๆ ที่มักพบในการจัดทำนิติกรรมกันค่ะ ค่ะลำดับแรกนะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของความหมายของนิติกรรมสัญญานะคะ นิติกรรมเนี่ยเป็นเอกสารนะคะที่ผู้กู้หรือลูกหนี้เนี่ยได้จัดทำต่อธนาคารนะคะ มีทั้งสัญญากู้เงิน หรือเราเรียกว่าสัญญาประธาน แล้วก็นิติกรรมสัญญาด้านหลักประกัน หรือเราเรียกว่าสัญญาอุปกรณ์นะคะ ซึ่งสัญญาเงินกู้ของธนาคารเราเนี่ยก็จะมีหลากหลาย เช่น สัญญากู้เงินระยะสั้น สัญญากู้เงินระยะยาว สัญญากู้เงินปรับปรุงโครงสร้างหนี้นะคะ โดยเราก็จะแยกตามประเภทของสัญญาลูกค้าผู้กู้อีกนะคะ เช่น เกษตรกร กลุ่มเกษตรกร บุคคล กลุ่มบุคคล ผู้ประกอบการ สหกรณ์ กองทุนหมู่บ้านหรือชุมชน และองค์กร ซึ่งลูกค้าแต่ละประเภทนะคะ เราก็จะใช้หนังสือสัญญากู้เงินที่แตกต่างกันออกไป รวมทั้งในการทำสัญญาเนี่ยเราจะต้องดูด้วยว่าแต่ละโครงการของธนาคารเราเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อะไรออกมานะคะ แล้วก็ใช้เอกสารนิติกรรมสัญญาประเภทใดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของสัญญาแต่ละประเภทนะคะของธนาคารกันค่ะ ลำดับแรกนะคะจะเป็นสัญญากู้เงินที่เรามักจะพบกันบ่อยๆนะคะ จะเป็นสัญญากู้เงินประเภทเกษตรกรแล้วก็บุคคลนะคะ หนังสือสัญญากู้เงินประเภทนี้นะคะ ก็เรามักจะพบบ่อยๆนะคะ ก็คือที่เราเจอก็จะเป็นหรือเราเรียกกันสั้นๆว่า 12-007 นะคะ เราจะใช้ในการทำสัญญากู้เงิน เงินลงทุนนะคะ แล้วก็เงินเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ ลำดับถัดมานะคะ ก็จะเป็นสัญญากู้เงินของผู้ประกอบการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ แล้วก็องค์กรนะคะ ก็จะใช้หนังสือสัญญากู้เงินนะคะ ที่แตกต่างกันออกไป โดยจะมีหนังสือสัญญากู้เงิน 2 ประเภทนะคะ ก็คือประเภทของค่าลงทุน แล้วก็หนังสือสัญญากู้เงินเครดิตนะคะ อันนี้คือหนังสือสัญญากู้เงินเพื่อเป็นค่าลงทุนนะคะ อันนี้คือหนังสือสัญญากู้เงินเครดิตนะคะ ต่อไปจะเป็นสัญญากู้เงินของสหกรณ์ภาคการเกษตรนะคะ ของสัญญากู้เงินสหกรณ์ภาคการเกษตรเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายนะคะ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ 4 สัญญานะคะ สัญญาแรกนะคะก็จะเป็นหนังสือสัญญากู้เงินเครดิตเงินสดนะคะเพื่อใช้เป็นทุนสำหรับให้สมาชิกกู้ สัญญาที่2นะคะก็จะเป็นหนังสือสัญญากู้เครดิตเงินสดเพื่อการจัดหาวัสดุการเกษตรค่ะ สัญญาที่3นะคะก็จะเป็นหนังสือสัญญากู้เงินเครดิตเงินสดเพื่อการขายผลิตผลการเกษตรค่ะ และสัญญาสุดท้ายนะคะก็จะเป็นหนังสือสัญญากู้เงินระยะยาวเพื่อการเกษตรตามข้อบังคับฉบับที่26นะคะ สัญญากู้เงินสหกรณ์นอกภาคการเกษตรนะคะก็จะมีอยู่2ส่วนนะคะก็จะเป็นหนังสือสัญญากู้เงินเพื่อเป็นค่าลงทุนในการดำเนินธุรกิจนะคะ หนังสือสัญญากู้เงินเครดิตเงินสดเพื่อเป็นทุนหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจ สัญญากู้เบิกเงินเกินบัญชีนะคะหรือเราเรียกสั้นๆว่า OD นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสัญญากู้ที่เพิ่มเติมขึ้นมาเฉพาะโครงการนะคะที่ได้กล่าวไปเบื้องต้นก็คือสัญญาของโครงการสินเชื่อ SME เกษตรนะคะตัวโครงการนี้นะคะเราจะใช้แบบพิมพ์ที่แตกต่างกันแตกต่างจากโครงการปกติทั่วไปนะคะก็คือประกอบด้วยตัว OD นะคะตัว PN แล้วก็เงินกู้ระยะยาวนะคะทั้งหมดทั้ง3ส่วนนี้ก็จะแบ่งกลุ่มย่อยออกไปเป็นของประเภทของผู้ประกอบการเกษตรกรผู้ประกอบการนิติบุคคลนะคะหรือสหกรณ์การเกษตรกลุ่มสหกรณ์การเกษตรวิสาหกิจชุมชนนะคะก็จะแยกประเภทออกไปทุกท่านก็ต้องเลือกใช้ในสัญญากู้เนี่ยให้ถูกต้องนะคะ ข้อแตกต่างนะคะของสัญญากู้ปกติของกับสัญญากู้โครงการ SME เกษตรนะคะจะอยู่ที่ข้อตกลงต่อท้ายนะคะที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะก็คือในข้อตกลงต่อท้ายสัญญากู้ของทุกสัญญาเนี่ยค่ะที่ของโครงการ SME เนี่ยจะมีเพิ่มเติมมาในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะคะที่แตกต่างกันออกไปเนื่องจากว่าโครงการ SME เนี่ย อัตราดอกเบี้ยในปีที่1ถึงปีที่3นะคะจะเป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ4ต่อปีนะคะส่วนปีที่4ถึงปีที่10เนี่ยก็จะแตกต่างกับสัญญาอื่นออกไปนะคะเพราะฉะนั้นโครงการ SME นะคะจึงจะต้องมีแบบพิมพ์สัญญากู้เฉพาะของโครงการนะคะ ลำดับถัดมานะคะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องรายงานเบิกกันนะคะ รายงานเบิกเงินกู้เนี่ยจะเป็นแบบพิมพ์ที่ใช้ในการขอเบิกรับเงินกู้ตามหนังสือเงินกู้นะคะไม่ว่าจะเป็นหนังสือสัญญากู้เงินระยะสั้นหรือว่าเงินกู้ระยะยาวนะคะเราจะต้องจัดทำรายงานเบิกทุกครั้งนะคะเพื่อประกอบถึงเอกสารแล้วก็เราชี้ให้เห็นถึงความต้องการในการเบิกเงินกู้ของลูกค้าสัญญากู้เงินตัวนี้เนี่ยข้อตกลงต่อท้ายเนี่ยเราถือเป็นเอกสารที่เราจัดทำเพิ่มเติมนะคะกรณีมีการเปลี่ยนแปลงอายุของสัญญาขยายงวดนะคะตามโครงการพักชำระหนี้หรือโครงการอื่นๆของธนาคารที่ได้กำหนดไว้นะคะจะมาสองข้อตกลงต่อท้ายสัญญากู้เงินเนี่ยจะมีผลในเรื่องของอายุสัญญานะคะเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนะคะเราก็จะต้องมีการจัดทำข้อตกลงต่อท้ายแนบด้วยทุกครั้งค่ะ นิติกรรมสัญญาหลักประกันเนี่ยจะประกอบด้วยหนังสือสัญญาจำนองนะคะ เป็นหนังสือที่ผู้จำนองเนี่ยนำอสังหาริมทรัพย์ เช่น ที่ดินที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะ ที่กฎหมายอนุญาตให้จำนองไว้เนี่ยมาจดทะเบียนไว้กับธนาคาร ซึ่งเราเรียกว่าผู้รับจำนองนะคะจำนองที่ดินเนี่ยเราจะใช้ทั้งกรณีที่ประกันหนี้เงินกู้ของตนเอง และประกันหนี้เงินกู้ของบุคคลอื่นนะคะ ผู้รับจำนองและฉบับของสำนักงานที่ดิน ซึ่งเราจะต้องจัดทำอย่างละ1ฉบับนะคะ เป็นแบบพิมพ์ข้อตกลงต่อท้ายสัญญาจำนองของธนาคารและลูกหนี้นะคะ หรือเราเรียกกันว่าคู่สัญญา ที่ตกลงจะจดทะเบียนนะคะจำนองกับเจ้าพนักงานที่ดินนะคะ ข้อตกลงต่อท้ายหนังสือสัญญาจำนองเนี่ยเราจะใช้ทั้งกรณีที่ประกันหนี้ของตนเอง แล้วก็ประกันหนี้ของบุคคลอื่นนะคะใช่ค่ะก็คือหนังสือสัญญาค้ำประกัน หนังสือค้ำประกันเพื่อเป็นการหนังสือค้ำประกันเนี่ยจะเป็นหนังสือที่เราทำเพื่อค้ำประกันหนี้เงินกู้ต่อธนาคารนะคะ ที่เราจะพบบ่อยๆก็จะมี หนังสือที่รับรองรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมกันนะคะ หนังสือค้ำประกันที่ใช้บุคคลค้ำประกันหนี้เงินการสหกรณ์ค้ำประกันหนี้เงินกู้ของสหกรณ์เป็นต้นนะคะ ก็คือหนังสือค้ำประกันบสยนะคะ สัญญาจดทะเบียนหลักประกันทางธุรกิจ และหนังสือจดทะเบียนจำนองเครื่องจักรค่ะประกอบที่เกี่ยวข้องแรกที่มักจะเจอกันบ่อยๆ ก็จะเป็นบัตรประชาชนนะคะ ซึ่งบัตรประชาชนนะคะ อันดับแรกเราก็จะรู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่านิติบุคคลเนี่ยไม่สามารถ ทำธุรกรรมด้วยตัวเองได้นะคะ จะต้องมีการขอวาระจากมติที่ประชุมนะคะ โดยจะมีการ รายงานการประชุมนิติบุคคลเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นนิติบุคคลประเภทใดก็ตามเนี่ยมีการกู้เงินหรือนำทรัพย์สินของนิติบุคคลไปค้ำประกันโดยผ่านมติที่ประชุมนะคะ เป็นบัตรแสดงตัวอย่างของผู้มีอำนาจในระยะเวลานั้นๆ ใช้เป็นเอกสารประกอบในการตรวจลายมือชื่อนะคะ ของผู้มีอำนาจลงนามในนิติกรรมสัญญาและหลักประกันนะคะ เช่น ลายมือชื่อของคณะกรรมการสหกรณ์ค่ะ หนังสือรับรองบริษัทนะคะ ซึ่งออกโดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าถ้าเป็นบุคคลเราจะมีบัตรประชาชนใช่ไหมคะ แต่ตัวนิติบุคคลเนี่ยเราจะต้องใช้หนังสือรับรองบริษัทนะคะ ซึ่งได้แก่วันที่จดทะเบียน เลขที่จดทะเบียน ชื่อบริษัท ชื่อกรรมการ เงื่อนไขการลงลายมือชื่อนะคะ เพื่อก่อให้เกิดภาระผูกพันที่อยู่บริษัทและทุนจดทะเบียนหนังสือรับรองเนี้ยเราจะใช้ไม่เกิน 3 เดือนนะคะ เอกสารตัวนี้เราจะต้องเจอทุกครั้งในการทำนิติกรรมนะคะ ก็คือเพื่อเราจะได้ดูว่าหลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขของผู้อนุมัติเนี่ย มีข้อกำหนดยังไงนะคะกรรมนะคะ ในการจัดทำนิติกรรมนั้นมีข้อควรทราบที่จะทำให้เข้าใจในการจัดทำนิติกรรมนะคะ ซึ่งมีผลต่อกระบวนการสินเชื่ออย่างมากนะคะ เพื่อนๆพร้อมกันหรือยังคะ ต่อไปเราจะมาเริ่มเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ ในการจัดทำนิติกรรมนั้นจะมีการแบ่งประเภทของผู้จัดทำนิติกรรมอยู่เป็น2ประเภทนะคะ ได้แก่บุคคลและนิติบุคคลนะคะ งานราชการออกให้เช่นบัตรประชาชนนะคะไม่เป็นบุคคลล้มละลายบุคคลเสมือนไร้ความสามารถบุคคลไร้ความสามารถ มีความสามารถทำนิติกรรมได้แอปพลิเคชันของกรมบังคับคดีได้นะคะในชื่อ LED ABC A Mobile Application นะคะซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้งานบนโทรศัพท์มือถือตามที่ธนาคารได้ซักซ้อมนะคะสพป 2345 ลงวันที่ 9 มกราคม 62 นะคะเราสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ได้ที่ตามบันทึกนี้เลยนะคะ ดังนั้นนะคะก่อนที่ลูกค้าจะลงนามในเอกสารนิติกรรมสัญญาเนี่ยผู้จัดทำสัญญาก็ต้องมีการตรวจทานในเรื่องของบุคคลล้มละลายนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะนิติบุคคลนะคะจะประกอบด้วยลักษณะดังนี้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 66 นะคะได้บัญญัติไว้ว่านิติบุคคลย่อมมีสิทธิ์และก็หน้าที่ตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายภายในขอบเขตแห่งอำนาจหน้าที่หรือวัตถุประสงค์ที่ได้บัญญัติไว้ในกฎหมายข้อบังคับหรือตราสารจัดตั้งนะคะ จึง นิติบุคคลบางประเภทนะคะอาจกำหนดให้มีการประทับตราสำคัญนะคะจึงจะมีผลในการ นะคะว่านิติบุคคลเนี่ยเราจะยืนยันตัวตนจากหนังสือรับรองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะว่าในหนังสือรับรองเนี่ยเราจะต้องสังเกตอะไรเป็นพิเศษ จะเห็นได้ว่ารายละเอียดนะคะก็จะระบุชื่อของบริษัทนะคะเราดูว่าชื่อตรงกันไหมนะคะ กรรมการบริษัทเนี่ยมีจำนวนทั้งหมดกี่คนนะคะและสำคัญเลยเรามาดูตรงนี้นะคะว่าจำนวนหรือชื่อกรรมการซึ่งลงชื่อผูกพันกับบริษัทเนี่ยมีทั้งหมดกี่คนนะคะอย่างตัวอย่างนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด2คนและได้ทางในหนังสือรับรองเนี่ยระบุว่าจะต้องมีการ ให้กรรมการซึ่งลงชื่อผูกพันกับบริษัทคือนาย A หรือนาง B นะคะลงลายมือชื่อและประทับตราสำคัญของบริษัทมีข้อบังคับนะคะเพื่อจะตรวจสอบในการทำนิติกรรมของนิติบุคคลนั้นๆนะคะเราจะต้องมาดูว่าข้อบังคับเนี่ยเขาระบุอะไรไว้บ้างนะคะซึ่งในการจัดทำนิติกรรมเราก็ต้อง เรื่องของผู้รับมอบอำนาจในการลงนามในการทำนิติกรรมสัญญาแล้วก็วัตถุประสงค์ในการกู้นะคะ ต่างของข้อบังคับนะคะข้อบังคับเนี่ยเราก็จะมาดูเรื่องของจะระบุในเรื่องของ ผู้มีอำนาจชื่อสหกรณ์นะคะหรือการลงลายมือชื่อแทนตัวนิติบุคคลนะคะเราก็จะต้องมาดูว่าในนิติบุคคลนั้นได้มอบหมายให้ใครโดยส่วนใหญ่แล้วที่มักพบนะคะข้อบังคับก็จะระบุในเรื่องของให้ประธานกรรมการหรือรองประธานกรรมการหรือเลขานุการหรือเหรัญญิกและผู้จัดการนะคะเป็นผู้ทำหน้าที่แทนผู้จัดการนะคะรวม2คนนะคะเป็นผู้ลงชื่อแทนสหกรณ์หรือเอกสารทั้งปวง รายละเอียดตรงนี้นะคะในการลงลายมือชื่อเนี่ยเราต้องดูให้ดีนะคะว่าในข้อบังคับเนี่ยกำหนดให้ใครเป็นผู้จัดทำหรือว่าลงนามแทนตัวนิติบุคคลนั้นๆนะคะนิติบุคคลนั้นนะคะว่าทำนิติกรรมเนี่ยได้ถูกต้องไหมนะคะ ถึงข้อเท็จจริงนะคะ ในวันที่ลงนามว่าวันใดนะคะ ให้ถือวันนั้นเป็นวันที่จัดทำนิติกรรมสัญญาเนี่ยเป็นวันในการจัดทำนิติกรรมสัญญาค่ะ ประเภทนะคะ อันดับแรกการกำหนดชำระหนี้คืนเงินกู้เนี่ยเป็นเงื่อนไขที่จะขาดไม่ได้ในการอนุมัตินะคะ เช่น วงเงินกู้กำหนดชำระหนี้คืน เป็นรายเดือน รายไตรมาส รายครึ่งปี หรือรายปีนะคะ อัตราดอกเบี้ยเนี่ยเป็นเงื่อนไขการเรียกเก็บดอกเบี้ยนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญในการอนุมัติสินเชื่อนะคะ การทำนิติกรรมสัญญาเนี่ยจะต้องมีการกำหนดอัตราดอกเบี้ยให้ชัดเจนนะคะ เพื่อเป็นข้อบังคับตามกฎหมายกู้นะคะของธนาคารนะคะ ก็รายละเอียดเนี่ยเขาจะมีการกำหนดนะคะในบันทึกนะคะ ก็จะมีข้อกำหนดของเงื่อนข้อกำหนดแล้วก็เงื่อนไขนะคะว่าอนุมัติเงินกู้เท่าไหร่นะคะกำหนดชำระต้นเงินเนี่ยเป็นและดอกเบี้ยเนี่ยเป็นรายเดือนหรือว่าราย 3 เดือน หรือราย 9 เดือนนะคะ หรือรายปีนะคะ เราก็จะต้องมาดูข้อกำหนดตรงนี้ด้วย อัตราดอกเบี้ยนะคะก็จะมาดูว่าทางผู้อนุมัติเนี่ยเขากำหนดอัตราดอกเบี้ยแบบไหนนะคะ ตามวิธีปฏิบัติธนาคารหรือว่าตามโครงการนั้นๆที่ขอกู้นะคะ เงื่อนไขต่อมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของหลักประกันแล้วก็ประกันภัยนะคะ ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่ธนาคารเนี่ยมีไว้นะคะเพื่อป้องกันความเสี่ยงของการให้กู้นะคะ โดยการทำนิติกรรมเกี่ยวกับหลักประกัน เช่น ที่ดิน สิ่งปลูกสร้างหรือเครื่องจักรเนี่ยธนาคารเนี่ยได้กำหนดให้มีการทำประกันภัยนะคะ เพื่อป้องกันความเสียหายแก่หลักประกัน แล้วก็เงื่อนไขที่ผู้อนุมัติเนี่ยได้กำหนดให้ลูกหนี้นะคะดำเนินการเพิ่มเติมนะคะ จากเงื่อนไขข้างต้น เช่น การทำธุรกรรมทางการเงินผ่านธนาคาร การส่งงบการเงินเป็นต้นนะคะหลักกันนะคะหนังสือสัญญาจำนองที่ดินนะคะของเครื่องจักรนะคะ และหนังสือค้ำประกันนะคะของบสย.